อันนี้โปเกมอนยักษ์
วันนี้เรามาเล่นโปเกมอนที่เมืองชุมแพนะครับ เราก็ทำการยึดยิมทั่วชุมแพแล้วแหละ แต่แล้วก็มีเทรนเนอร์เจ้าถิ่นมาหาเรื่องเราว่ะ
เวลเท่าไหร่เวลเท่าไหร่ก่อน
มึงสู้กูไม่ได้แค่นั้นแหละ
เออมึงจะสู้ได้หรือเปล่า
ของมึงเท่าไหร่
มึงสู้กูได้ไหมแค่นั้นแหละ
มึงมันมันมัน duel กันได้เด้เดี๋ยวนะมาดู
กูว่ามึงสู้กูไม่ได้หรอก
yellow เว้ย
เออ เอาละครับ
ไม่มันมันเป็นแค่อันนี้ไง
พ่อของกูตีไม่เข้า
มันไม่เข้าอะไร กันกันได้กันไป ได้กันไป
นี่ <laughs> โปเกมอนโปเกมอนสู้กัน
พ่อของสี่พันสี่อ่ะ
ได้กันไป
เออ
ได้กันไป
<laughs>
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวหายดี
ไป คนเราตกคนเราตกโอ้เน่งที่จะตาย
แล้วมึงดูหนูกูดิ หนึ่งที
โอ้ตัวเดียวตัวหมดตัวเดียวตัวหมด
โอ้ โอ้อ่อนเกิน
พี่มันเป็นสามสิบเอ็ดพี่
โอ้อ่อนเกินโคตรอ่อนนะ
อ่อนอ่อนจัด
เหี้ยเข้ามาแบบมั่นใจอ่ะ
มาดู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 